ไฟล์ Video เนี่ยนะครับที่ถ่ายจากกล้อง Canon DSLR เนี่ยปกติที่มันลงการ์ดไปได้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีการเข้ารหัสนะครับตอนที่มันถ่าย เวลาที่ถ่ายปุ๊บเนี่ยมันก็จะลงไปในการ์ดจืดจืด write ลงไปใช่ไหมครับจะต้องใช้ วิธีการเข้ารหัสก่อนนะครับเพื่อให้มัน smooth นะครับให้มันราบลื่นลงไปนะตัว Canon DSLR เนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะใช้ format ของ MOV นะครับแล้วก็เป็นการเข้ารหัสแบบ H264 นะครับเป็นการเข้ารหัสแบบหนึ่งนะครับไฟล์ Video หนึ่งจะมีเยอะแยะมากมายนะครับมันจะมีแบบ AVC HD ก็มีนะครับเป็นพวก MJPEG ก็มีนะแต่ของ Canon เนี่ยจะเป็น H264 ซึ่งเป็น format ไฟล์ที่ค่อนข้างทันสมัยนะแต่ว่าไอการที่เราจะใช้ format ไฟล์ของ H264 เนี่ย วางลงไปบนไทม์ไลน์ของพวกโปรแกรมตัดต่อ ไม่ว่าจะเป็น Premiere นะครับหรือว่าเป็น Final Cut Pro iMovie นะหรือว่าเป็น Vegas หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะวางลงไปบางครั้งอาจจะได้ แต่ว่ามันจะทำงานไม่ราบรื่นเลยนะครับเพราะว่า format H264 เนี่ยมันไม่ได้ทำมาสำหรับในการตัดต่อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราขยับเลยนิดนึงเดี๋ยวต้อง render อีกแล้วเดี๋ยวต้อง render อีกแล้วมันจะไม่สะดวกนะครับเราจะต้องแปลงให้อยู่ใน format ที่เหมาะสมสำหรับการตัดต่อนะเหมือนกับเวลาที่เราถ่ายภาพมาเป็น raw file เราต้องแปลงไฟล์ก่อนแล้วก็ค่อยไป edit นะครับเป็นแล้วสุดท้ายจะออกเป็น JPEG เป็น TIFF อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ต้องทำให้อยู่ใน format ที่โปรแกรมมันรองรับก่อน เครื่องสามารถทำงานได้โดย มีประสิทธิภาพนะครับนะตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนรู้กันหน่อยนะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องของ Macintosh นะครับเราจะ ใช้พวกโปรแกรมพวก Final Cut นะครับเป็นหลักนะครับตัว Final Cut เนี่ยนะครับ มันจะรองรับไฟล์ที่เรียกว่า format ในลักษณะที่ว่าเป็นเขาเรียกว่า Apple ProRes 422 นะครับมี ตัวเนี้ยเวลามาตัดต่อมันจะค่อนข้างราบรื่นนะครับตอนนี้จะมี ProRes เยอะแยะมากมายเลยนะครับตอนนี้มี ProRes 422 LT นะครับซึ่งเหมาะกับไฟล์พวก DSLR นะ ทีนี้ไอตัว Canon เนี่ยครับถ้าเป็น 5D Mark II เนี่ยจะมี plugin นะครับเราสามารถโหลด plugin จากเว็บไซต์ของตัว Canon นะครับมาใส่ไว้ในโปรแกรมเราได้นะครับแล้วเวลาที่เราจะ transfer การ์ดลงไปเนี่ยนะครับในตัวนี้นะครับหรือไฟล์ลงไปในตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีให้เลือกเลยนะครับใน preference นะครับใน lock and transfer แล้วก็มี preference ตรงนี้ นะเราสามารถเลือกนะครับนี่ครับ EOS Movie ว่าเราจะให้มันเป็น format อะไรที่เหมาะสมกับตัว Final Cut นะครับผมก็เลือกเป็น 422 LT แล้วผมก็กดโอเคนะครับเวลาที่เราเอาไฟล์นะครับต่างๆเข้าไปในนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ transfer ลงไป ใส่เข้าไปในฮาร์ดดิสก์ของเรา หรือว่าที่เก็บข้อมูลของเราเนี่ยนะครับเพื่อที่จะทำการตัดต่อเนี่ยมันก็จะแปลง จาก H264 เนี่ยนะครับไปเป็น Apple 422 นะครับ LT ตรงนั้นไปนะครับมันก็จะทำให้เวลาตัดต่อแล้วเนี่ยราบรื่นขึ้นนะแล้วก็อยู่ใน format ที่เหมาะสม จากนั้นพอตัดต่อเสร็จเนี่ยนะครับเราก็ต้อง Export อีกนะซึ่งตอน Export เนี่ยมันก็จะสามารถ Export ไปเป็น format ต่างๆนะครับอาจจะกลับไปเป็น H264 ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น ProRes 422 ก็ได้นะครับหรือจะเป็นแบบพวก DVD Blu-ray อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องการนะครับแต่ในขั้นตอนแรกเนี่ยจะต้องใช้วิธีการตัดต่อเข้าไปก่อนนะซึ่ง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งตอนนี้ให้เข้าใจก่อนนะครับว่า ไฟล์ที่มาจากกล้อง DSLR ตรงๆเนี่ยเวลาที่เอามาตัดต่อเนี่ยมันจะใช้งานยากนะครับมันจะอึดอัดยืดยาดนะครับเราสามารถที่จะใช้พวก plugin ต่างๆเนี่ยของ Canon โหลดเข้าไปได้นะครับนอกจาก plugin แล้วเนี่ยนะครับยังมีโปรแกรมเสริมอีกหลายตัวนะครับอย่างเช่นใน Apple ก็จะมี Media Stream Clip นะครับสามารถที่จะ ดึง ไฟล์ต่างๆเนี่ยนะครับแปลงเป็น format ที่เราต้องการได้นะครับอย่าง H264 หรืออะไรเนี่ยแปลงเป็น ProRes อะไรก็ได้นะแต่ถ้าใน PC นะครับ ผมก็ถามคนที่ใช้หลายๆคนนะครับเพื่อนที่อยู่ในวงการเขาก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น Premiere รุ่นเก่าๆนะครับเขาจะวางเป็นไทม์ไลน์ไว้วางปุ๊บแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะถ้าขยับปุ๊บบางทีโปรแกรมมัน hang ไปเลยนะครับแล้วก็ Export มาเป็นพวก MPEG หรืออะไรก่อนนะครับก็ Quality อาจจะ drop ลงไปนิดนึงแต่ก็มองไม่เห็นหรอกนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วจากนั้นก็ค่อยมา ตัดต่อดึงมาตัดต่ออีกครั้งนะฮะภายในภายหลังนะแต่ใน CS5 นะครับ Adobe Premiere CS5 เนี่ย มันรองรับไฟล์ตัวจาก Canon ได้เลยนะครับมันสามารถที่จะดึงมาแล้วก็มาวางบนนั้นโดยที่ไม่ค่อย มีผลอะไรมากนักนะครับเพราะมันรองรับ support เลยมันทำ Engine เข้ามานะหรือว่าถ้าอยากจะลงทุนนะครับก็ยังมีนะมีการ์ดตัดต่ออีกเยอะเลยนะครับสามารถตัดต่อแบบคล้ายๆ real time ได้นะครับโดยการดึงเข้ามาแล้วก็ใช้ processor ในการ์ดเนี่ยนะครับช่วยประมวลผลเวลาตัดต่ออันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งก็ลงทุนการ์ดก็จะมีตั้งแต่ระดับ ไม่กี่พันนะครับจนถึงหลายหมื่นนะครับ ตรงนั้นก็คือต้องไปศึกษากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าง่ายๆเนี่ยผมคิดว่าช่วงแรกก็ใจเย็นๆดีกว่าอย่างพวกผมที่ทำงานกันเนี่ยนะครับผมก็ใช้วิธีเนี่ย transfer ค่อยๆ transfer พอถ่ายมาเสร็จก็ transfer แปลงให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานมากหรอกนะครับนะแล้วจากนั้นก็เอามาตัดต่อด้วยความสนุกสนานอะไรก็ตามแต่แล้วก็ค่อย export ออกไป